ผลของศีลธรรมนี้เป็นสมบัติอันล้ำค่าของมนุษย์ทั้งหลาย จุดหมายปลายทางคือความสุขที่สมบูรณ์ที่สุด ไม่แปรปรวน ธาตุรู้คือดวงจิตดวงใจอันนี้ จะเหนือกิเลสได้ ต้องอาศัยหลักธรรมคำสั่งสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นแนวทางชี้ว่าอะไรผิดอะไรถูก เพราะใจของเรานี้เป็นที่อยู่ของกิเลสตัณหา ต้องรู้ตัว ไม่งั้นแล้วจะเลือกเฟ้นไม่ถูก ว่าอะไรคือธรรม อะไรคือกิเลส จึงเป็นสิ่งที่พวกเราควรจะเรียนรู้เอาไว้ ถ้าดีที่สุด ก็เข้าสู่มรรคผลนิพพานเป็นดีที่สุด เพราะนิพพานไม่มีการเวียนว่ายตายเกิด เพราะเกิดแล้วก็ต้องตาย ตายแล้วก็ต้องเกิด วนๆเวียนๆซ้ำๆอยู่อย่างนั้น มันจึงเป็นทุกข์อยู่ร่ำไป